เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาเราเห็นตึกสวยๆ สักหลัง เบื้องหลังความยิ่งใหญ่เหล่านั้น ใครทำอะไรกันบ้างในออฟฟิศสถาปนิก วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่าทีมที่สร้างสรรค์ผลงานเจ๋งๆ แบบนี้ เขามีตำแหน่งอะไรกันบ้าง และแต่ละคนทำหน้าที่อะไร ใช่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตึกสูงระฟ้า หรือบ้านดีไซน์เก๋ๆที่เราเห็นกันนะครับ มันมีคำถามที่น่าสนใจซ่อนอยู่เบื้องหลัง ว่าเอ๊ะ ใครกันนะที่เป็นคนรับผิดชอบในแต่ละส่วน ใครที่เปลี่ยนภาพสเก็ตในกระดาษให้กลายเป็นของจริงที่เราเข้าไปอยู่ได้ และนี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ในทีมออกแบบทีมหนึ่งเนี่ยนะครับ จะมีหลายตำแหน่งมากๆ แล้วแต่ละคนก็มีบทบาทที่ชัดเจนสุดๆ ไปเลย พูดง่ายๆก็คือ ตึกหนึ่งหลังเนี่ยไม่ใช่ผลงานของใครคนใดคนหนึ่งเลยนะครับ แต่มันคือการทำงานร่วมกันเป็นทีมเวิร์กที่ลงตัวของเหล่ามืออาชีพล้วนๆครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนบนสุดของพีระมิดกันก่อนเลย นั่นก็คือกลุ่มผู้นำหรือจะเรียกว่าเป็นกัปตันเรือก็ได้นะครับ คนที่คอยกำหนดทิศทางและภาพรวมทั้งหมดของโปรเจกต์ ตำแหน่งที่ใหญ่ที่สุดในทีมเลยนะครับก็คือ Principal หรือ Director นั่นเอง คนนี้แหละครับคือผู้มีอำนาจตัดสินใจสูงสุด เป็นคนกำหนดแนวทางหลักๆกำหนดวิสัยทัศน์ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆในภาพรวมของงานทั้งหมด จะเรียกว่าเป็นคนวางเข็มทิศให้กับโปรเจกต์เลยก็ไม่ผิดครับ ถัดลงมาอีกนิดนึงนะครับ ก็คือตำแหน่ง Project Architect ถ้า Principal เป็นคนกำหนดทิศทาง Project Architect ก็คือคนขับเคลื่อนให้มันเกิดขึ้นจริงครับ เหมือนเป็นผู้จัดการโครงการเลย ที่คอยคุมเกมให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน คอยประสานงานกับทุกๆ ฝ่ายเพื่อให้โปรเจกต์สำเร็จตามเป้าหมาย เอาละพอทีมผู้นำวางทิศทางไว้ชัดเจนแล้ว ก็มาถึงคิวของทีมปฏิบัติการกันบ้างครับ ทีมนี้แหละครับที่เป็นเหมือนมือของโครงการเลย ที่จะลงมือปั้นภาพในจินตนาการ ให้กลายเป็นของจริงขึ้นมา ในทีมนี้ก็จะมี Job Captain ครับ ถ้า Project Architect ดูภาพใหญ่ ๆ ใช่ไหมครับ Job Captain เนี่ยจะเป็นคนที่ลงลึกในรายละเอียดแบบวันต่อวันเลย คอยจัดการงานในแต่ละวันของทีม ดูแลให้ทุกคนทำงานได้แบบไม่มีสะดุด ให้มันราบรื่นแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุดนั่นเองครับ และนี่เลยครับ Architectural Designer หรือเรียกได้ว่าเป็นหัวใจของการออกแบบเลยก็ว่าได้ บทบาทของเขาเนี่ยจะเน้นไปที่ช่วงแรก ๆ ของโปรเจกต์ครับ อย่างเช่นช่วง Schematic Design ที่เป็นการร่างคอนเซปต์คร่าวๆ แล้วก็ช่วง Design Development ที่เอาคอนเซปต์นั้นมาพัฒนาต่อ ให้มีรายละเอียดที่ชัดเจน สวยงามมากขึ้น สรุปง่ายๆก็คือ เป็นคนที่ทำให้ไอเดียที่ฟุ้งๆอยู่เนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาจริง ๆ ครับ แล้วก็อีกส่วนที่ขาดไปไม่ได้เลยจริง ๆ ในแง่เทคนิค ก็คือ Draftsman หรือ BIM Modeler ครับ ทีมนี้คือคนที่จะสร้างแบบก่อสร้างชุดสุดท้าย ที่ต้องบอกว่าต้องเป๊ะมากๆ มีความแม่นยำสูง เพราะมันคือเอกสารสำคัญที่ผู้รับเหมาจะเอาไปใช้สร้างตึกจริง ๆ ให้มันออกมาเป๊ะตามแบบที่สถาปนิกออกแบบไว้เลยครับ เพื่อเห็นภาพรวมชัดๆ อีกทีนะครับ ในตารางนี้ก็จะสรุปให้ดูเลยว่า แต่ละตำแหน่งที่เราคุยกันมาเนี่ยมีหน้าที่หลักๆ คืออะไรกันบ้าง ไล่มาตั้งแต่คนกำหนดทิศทาง ไปจนถึงคนที่ลงมือเขียนแบบก่อสร้างกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนครับทีมเวิร์กทั้งหมดนี้จะสมบูรณ์ไปไม่ได้เลย ถ้าขาดรากฐานที่สำคัญมากๆไป แล้วเรากำลังจะพูดถึงตำแหน่งที่เป็นเหมือนจุดสตาร์ทของสถาปนิกมืออาชีพเกือบทุกคนเลยครับ ใช่แล้วครับ นั่นก็คือตำแหน่ง intern หรือนักศึกษาฝึกงานนั่นเอง หลายคนอาจจะมองว่าเป็นตำแหน่งเล็กๆ แต่เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย intern คือระบบ support ที่จำเป็นมากๆ แล้วก็สำคัญสุดๆ ที่ช่วยให้พี่ๆ ในทีมทำงานกันได้แบบคล่องตัวที่สุดเลย งานหลักๆของ intern เนี่ยก็จะเป็นการเข้าไปช่วยงานในหลาย ๆ ส่วนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเขียนแบบ การได้ออกไปดูหน้างานจริงกับพี่ๆสถาปนิก หรือแม้แต่การทำโมเดลจำลอง ซึ่งบอกเลยว่าทั้งหมดนี้คือการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ที่ในห้องเรียนไม่มีสอนแน่นอนครับ และนี่คือ keyword สำคัญเลยนะครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังจะก้าวเข้าสู่โลกการทำงานจริง ประโยคที่ว่า คุณไม่ถูกคาดหวังให้รู้ทุกอย่าง แต่ถูกคาดหวังให้พร้อมเรียนรู้ โอ้โห มันคือการย้ำเตือนเลยนะครับว่า ทัศนคติที่พร้อมจะเปิดรับ พร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยสำคัญกว่าความรู้ที่พกมาจากรั้วมหาวิทยาลัยซะอีก เอาละครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว จากทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า หัวใจที่สำคัญที่สุดก็คือ ทุกๆ บทบาท ทุกๆ ตำแหน่ง ล้วนมีความสำคัญและจำเป็นต่อโปรเจกต์ทั้งนั้นเลยครับ เราอาจจะเปรียบได้ว่าโปรเจกต์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็เหมือนกับระบบนิเวศดีๆ นี่เองครับ ที่ทุกตำแหน่งเลยนะครับ ตั้งแต่ principal คนที่อยู่บนสุด ไปจนถึงน้องๆ intern ทุกคนล้วนเชื่อมโยงกันหมด และมีความสำคัญต่อกันมากๆ ขาดใครไปคนใดคนหนึ่งไม่ได้เลย เพื่อที่จะสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมาให้เราได้เห็นกัน และพอเราได้เห็นพิมพ์เขียวของตำแหน่งต่างๆ ในออฟฟิศสถาปนิกที่ชัดเจนขึ้นแบบนี้แล้ว มันก็เกิดคำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังฝันอยากจะเป็นสถาปนิก หรือเป็นแค่คนที่ชื่นชมในผลงานก็ตามที บทบาทไหนในทีมนี้ที่มันจุดประกายความสนใจของเราได้มากที่สุด แล้วอะไรกันแน่ คือส่วนผสมลับที่ทำให้ทีมเวิร์กนี้ สามารถสร้างสรรค์สิ่งที่น่าทึ่งขึ้นมาได้